สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับเกม League of Legends นะครับ หรือเกม L O R LOL Mobile นะครับ ก็ในที่สุดผมก็ได้เล่นแล้วนะครับ ซึ่งอ่าผมเพิ่งโหลดได้เนี่ยไม่กี่วันนะครับ แต่รู้สึกว่าใน Play Store เนี่ยยังเขียนว่าอ่าทดลองใช้ก่อนเปิดตัวแสดงว่ายังเป็นตัวอ่าน่าจะเป็นตัว beta อยู่นะ ก็คือยังไม่ใช่ตัวเต็มนะครับในเพจเห็นใน Play Store เขียนอย่างนี้นะนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมจะมาลอง test เล่นแล้วกันเนาะซึ่ง อ่าผมเล่นไปได้นิดหน่อยนะครับ จนถึงตอนนี้เลเวลสามละนะสำหรับอ่าเกมเกมนี้นะครับ ก็สำหรับ การตั้งค่านะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนมาดูการตั้งค่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกนะครับ ของแกอ่าของเกม LOL Mobile นะครับ ส่วนนี้หน้า Play ก็ให้เราเลือกโหมดนะครับ ว่าเราจะอ่าเล่นโหมดอะไรนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นฝึกฝนนะครับกำหนดเอง อันนี้น่าจะเป็นการสร้างห้องนะฮะ การสร้างห้อง แล้วก็มีโหมด rank นะครับ โหมด rank นี่คือ ต้องเลเวลสิบขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถเล่นโหมด rank จัดอันดับได้นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ในคลิปนี้ผมจะมาเล่น พี วี อี ก่อนนะครับ Co-op อ่า วี เอส เอ ไอ นะครับ ขอลอง <laughs> ซ้อมก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมมีแผนว่าเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดเล่นอ่า พี วี พี ก็แล้วกัน แต่ในคลิปนี้ขอ พี วี อี ไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกเลยเนาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบเติมนะฮะ ขั้นต่ำของเกมนี้ครับ คือราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะฮะสำหรับอ่าใครที่จะเติมนะสำหรับอ่าเกม LOL นะครับ อันนี้เป็นเมนูการตั้งค่านะครับ ทั่วไปก็จะเป็นการปรับเรื่องของทั่วๆไปอะครับ อืม นะครับ มันจะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ แชทในเกมอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะ ส่วนภาษาในเกมก็มีอยู่ ตอนนี้มีอยู่แค่หกภาษานะนะครับ เสียงนี่คือเสียงพากย์เราเปลี่ยนได้นะ มีเสียงอังกฤษ เกาหลี แล้วก็ญี่ปุ่นนะฮะ แต่อันนี้คือตัวเกมเลือกมาให้เป็นอังกฤษนะครับ เดี๋ยวผมกะว่าเดี๋ยวจะลอง test เสียงญี่ปุ่นดูเนาะ อืม ผมอยากลองฟังเสียงญี่ปุ่นอยู่เหมือนกันนะครับ หรือไม่ก็ฟังให้ครบทุกภาษาเลยก็ได้นะนะครับ แต่อันนี้เอาอังกฤษไปก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนกราฟิกนะครับ เครื่องผมเนี่ยสามารถปรับสูงสุดได้ High นะครับ แต่เขาจะเตือนนะครับว่าอาจจะส่งผลให้อุปกรณ์เนี่ยเกิดความร้อนนะ เพราะว่าก็เป็นเรื่องปกติแล้วเนาะ เวลาเราปรับ High กราฟิกเนี่ย มันจะทำให้เครื่องเนี่ยร้อนไวนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยหมดไวด้วยนะครับ Ultra นี่ปรับไม่ได้นะครับ เครื่องผม <laughs> ไม่รองรับนะฮะ รองรับได้แค่ High นะครับสำหรับกราฟิกนะครับ ส่วน หกสิบ เอฟ พี เอส เครื่องผมเปิดไม่ได้นะครับ เครื่องผมไม่รองรับนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะปรับ เดี๋ยวผมลองปรับสมดุลแล้วกันเนาะนะครับ อันนี้ไม่ต้องกด Apply เนาะ อันนี้จะบันทึกให้เลยเนาะ เดี๋ยวผมลองกดออกก่อน อ๋อโอเคนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มเล่นกันเลยเนาะนะครับ อ๋อมีให้เลือกบทนำกับระดับกลางเหมือนเป็นการเลือกระดับความยากเนาะ เอาบทนำก็แล้วกันครับ อ่าเนี่ยครับ ก็หลังจากนั้นก็คือให้กด อ่า ค้นหา ค้นหาห้องนะฮะ รู้สึกจะไม่มีระบบให้ใส่หมายเลขห้องเนาะ แสดงว่าถ้าเราจะเชิญเพื่อนนี่คือเราก็ต้องให้แอดเพื่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่ามีระบบหมายเลขห้องหรือเปล่า อ๋อโอเคไม่มีเนาะ แสดงว่าถ้าอยากจะ อ่าเล่นเนี่ยก็คือต้องชวนอย่างเดียวเลยเนาะ ก็คือเหมือนต้องแอดเป็นเพื่อนก่อนนะครับ อันนี้คืออะไร อ๋อ เป็นการเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้เลยสำหรับคนที่แบบ ยังไงอะ แบบไม่ต้องการออกอะฮะ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนได้เนี่ยฮะ เลือกจัดอันดับ พี วี พี Co-op อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาเริ่มครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะทำเป็นคลิปก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะอ่ามาไลฟ์สดนะครับ อ่าสำหรับเกมเกมนี้นะฮะ อ่าโอเค เจอห้องแล้ว มา เล่นตัวอะไรดี ตอนที่ผมเล่นไปตาหนึ่งผมเล่นตัวนี้ฮะ เนี่ยผมเล่นตัวนี้เลย เดี๋ยวผมจะลองเล่นตัวอื่นบ้างนะ มีอะไรให้เล่นฟรีบ้างเนี่ย เออ ไอตัวละครที่ขึ้นแม่กุญแจนี่คือเราสามารถเล่นได้ปะ
Let's change the world.
อ๋อ เล่นได้ครับ เล่นได้ อื้อหือผมชอบเอฟเฟกต์ตรงนี้มากเลย <laughs> ตอนที่เข้าไปตรงหน้าโหลดอะ เกมนี้นะครับ ล็อกอินด้วย Google Play นะฮะ เท่าที่ผมเห็นนะ แต่พอเข้าไปเหมือนจะล็อกอินอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นบัญชี Riot อะฮะ ซึ่งผมมีบัญชี Riot อยู่แล้วไง ก็เลยล็อกอินไปครับ โอเค ถ้าเสียงเบาไปดังไปก็ขออภัยด้วยเนาะ อันนี้ปรับประมาณนี้แล้วกัน โอ้โหลดนานอยู่นะ
You are on the mirrored side of the map.
โอเคมา ละ
The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
โอเคลุยกันเลย
Everything sings to me. I've got to sing it all back.
Minions have spawned.
อันนี้เสียงที่ผมใช้คือเสียงอังกฤษเนาะเดี๋ยวผมกะว่าเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าเนาะ ผมอยาก <laughs> อยากลองฟังเสียงญี่ปุ่น
Gotta find the rhythm in the chaos.
โอเคเพิ่มเสียงหน่อยแล้วกัน อันนี้ผมปรับ กราฟิกกลางนะฮะ
Maybe the world's not ready for me. I don't mind waiting.
ไม่รู้นะครับว่าปัจจุบันตอนนี้เขาเปิดโอกาสเอ้ไม่ใช่ดิเขาเปิดให้คนทั่วไปได้ลองเล่นแล้วหรือยังนะเพราะว่าช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยใครที่กดลงทะเบียนนะครับ จะมีโอกาสได้ลุ้นรับสิทธิ์ ทดลองเล่นนะครับตอนนั้นคือยังไม่ได้เปิดให้เล่นทุกคนนะ ช่วงที่แบบให้ลงทะเบียนนะฮะตอนนั้นผมยังไม่ได้รับสิทธิ์ไง แต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันเขาเปิดให้เล่นทุกคนแล้วหรือยังนะ แต่อันนี้คือผมเล่นได้แล้วไงผมก็เลย <laughs> ลองโหลดมาเล่นเลยฮะ
Double time! The rhythm in the chaos.
เดี๋ยวเสียงเกมดังไปปะเดี๋ยวผมลดสักขีดหนึ่งแล้ว
Sing it with me. Maybe the world's not ready for me. I don't mind waiting. Double time!
Enemy slain.
Making it up as I go.
You have slain an enemy.
เดี๋ยวต้องกลับฐานไปฮิวแล้วฮะ
My song is yours. Looking for a song in everything I meet.
อ่าแล้วก็เรื่องล็อกอินนะฮะเดี๋ยวผมอ่าพูดอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็คือหน้าล็อกอินเนี่ยคือ รู้สึกจะมีให้ล็อกอินอย่างเดียวนะครับก็คือล็อกอินผ่าน Google นะครับ
You've all been a wonderful audience.
แล้วพอผมกด ปุ๊บเข้ามาก็ขึ้นหน้า
Thank you.
ล็อกอิน Riot บัญชี Riot อีกทีหนึ่ง ผมก็เลยล็อกอินไปพอดีผมมีบัญชี Riot อยู่แล้ว ไง
Not sure where I'm going? Can't wait to find out.
Enemy slain.
โอ้แต่ภาพสวยอยู่นะ
Rampage.
ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า ถ้าสมมุติผมได้เล่นเนี่ย ผมคิดว่าเอ้ยเครื่องผมไม่ไหวแน่นอนเออพอพอเล่นไหวนะฮะ อันนี้ผมใช้ vivo วี เจ็ด นะครับ เดี๋ยวเผื่อใครสงสัยนะว่าผมใช้ อ่ามือถือรุ่นอะไรนะฮะ
Enemy slain.
How about a call and response? Gotta find the rhythm in the chaos.
Killing spree. Enemy slain.
เดี๋ยวเพื่อนไปไหนหมด เนี่ยอ๋อเขาไปเลนบนกับเลนล่าง
Looking for a song in everything I meet.
Rampage.
Oh yeah. This beat's got a kick. Maybe the world's not ready for me. I don't mind waiting.
The dragon has spawned.
Listen to yourself.
Rampage.
Not sure where I'm going? Can't wait to find out.
Enemy slain. Unstoppable.
โอ้ยแหลกแหลก
Double kill.
Sing it with me.
Dominating.
Oh yeah.
First turret destroyed.
เออกดค้างได้นี่หว่าผมกด
La la. Making it up as I go. Ba ba da bee ba.
เดี๋ยวผมกลับฐานไปซื้อ skill แป๊บนึงนะฮะ ซื้อของก่อน
You've all been a wonderful audience.
ตอนนี้ตังค์มีสามพันเจ็ดเลยฮะ
Gotta find the rhythm in the
เพราะว่าแอล แอล เกม LOL อะครับ League of Legends เนี่ย คือเวลาซื้อไอเทมอะฮะต้องมาซื้อที่ฐานเท่านั้นนะฮะ ก็คือ อ่า มันจะไม่เหมือนกับ อาร์ โอ วี ไง อาร์ โอ วี นี่คือซื้อ อ่า ถึงอยู่นอกฐานเนี่ย แล้วก็ยังสามารถซื้อของได้ไง
Everyone's got their own view. Mine's everywhere.
You are unstoppable. Top turret is under attack. Godlike.
How about a call and response?
Rampage.
Maybe the world's not Ready for me. I don't mind waiting.
Enemy turret destroyed. Enemy turret destroyed.
โอเค
Looking for a song in
พังไป หนึ่งป้อมครับ
Has spawned.
every
Rampage.
Double time!
You're dominating.
World's not ready for me. I don't mind waiting.
กลับไปฮิวครับ
You've all been a wonderful audience. Thank you.
Legendary. Unstoppable.
เดี๋ยวเราลองไปดู เลนอื่นกันบ้างนะฮะ
Making it up as I go. Ba ba da bee ba. How about a call and response? Double time! Maybe the world's not ready. I don't mind waiting.
โอ้ยตรงนี้ทางตัน
Unstoppable.
Making it up as I go. Ba ba da bee ba.
Legendary. Enemy turret destroyed.
Not sure where I'm going. Can't wait to find out.
Legendary.
Pow!
Turret is under attack. You are godlike.
Got a kick.
Dominating.
Looking for a song in everything I meet.
Godlike. Your team has slain the Rift Herald.
La la. Double time! Everyone's got their own humor.
Legendary. Bottom turret is under attack.
Mine, everyone.
You're legendary. Legendary.
This beat's got a kick.
Legendary. Enemy turret destroyed.
Gotta find the rhythm in the chaos.
โอเคใกล้ถึงฐานใหญ่ละ
Enemy turret destroyed.
You've all been a wonderful audience.
Unstoppable.
Looking for a song in everything I meet.
Legendary. Double kill. Legendary. Legendary.
Gotta find the rhythm in the chaos.
Legendary. Enemy turret destroyed.
Sometimes music hurts.
Double kill.
โอเคโจมตีฐานใหญ่เลยฮะ
Ace. Ally slain.
โอ้ยกระเด็น
Looking for a song in everything I meet.
Shut down. You're legendary.
โอเค victory ครับ
Victory!
อ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอ่าเกม LOL Mobile นะครับ ก็มาเล่น soft ๆสักตาหนึ่งก่อนก็แล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะมาไลฟ์สดนะครับ ซึ่งผมจะมาไลฟ์สดวันไหนนะครับ ก็รอติดตามชมก็แล้วกันเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดไลฟ์สดแล้วก็พลาดคลิปใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดอ่ากระดิ่งข้างปุ่ม Subscribe ด้วยก็แล้วกันเนาะนะครับ โอเคก็อ่าผมอยากจะถามเพื่อนๆหน่อยเนาะก่อนจบคลิปนะครับอ่าเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหน่อยนะครับว่าโทรศัพท์ของเพื่อนๆเนี่ยอ่าหรือบัญชีของเพื่อนๆเนี่ยโหลดเกม LOL Mobile ได้แล้วหรือยังนะครับที่เพื่อนอ่าที่เพื่อนๆเนี่ยกดลงทะเบียนไว้แต่ของผมเนี่ยคือโหลดได้แล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี้ยอ่าทางทางเกมเนี่ยเขาได้เปิดให้เล่นได้ทุกคนแล้วหรือยังนะเพราะว่าช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยอ่าเขาเปิดให้เล่นเป็นบางคนนะคนที่ลงทะเบียนไว้นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าปัจจุบันเขาเปิดให้ทุกคนได้โหลดเล่นแล้วหรือยังนะ แต่ของผมเนี่ยคือโหลดเล่นได้แล้วนะครับ แต่รู้สึกยังเป็น beta อยู่นะนะครับ เพราะว่าใน Play Store เนี่ยเขียนว่าทดลองใช้ก่อนเปิดตัวนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็เดี๋ยวมาเจอกันไลฟ์สดกันแล้วกันเนาะนะครับสำหรับเกม LOL Mobile นะครับ วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย